Lost and Found Podcast Podcast ที่อยากจะชวนทุกคนที่ Lost มา Found something ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยค่ะ <laughs> ทุกคนมาแบบตกใจ
Recording start
Yeah.
ครับผม โอเค ก็วันนี้นะครับ เราก็จะมา catch up กันแบบสั้นๆ สั้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ก็มาอัปเดตอัปใจกัน ช่วงนี้ก็เป็นเรียกว่าเทศกาลวันแม่ ช่วงวันแม่แล้วหนึ่ง มีใครมีอัปเดตอะไรไหมจ๊ะ
ก
อืม็
น้องบูมมีอะไรเปล่า
เรื่องวันแม่เหรอไม่มีเพราะทุกวันเป็นวันแม่อยู่แล้วเออ
โอ้ ย
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรรับไปเลยค่ะหนึ่งดาว
เออ รักแม่ทุกวันค่ะ
สติกเกอร์รูปดาวเอาไปหนึ่งอัน เก่งมากเด็กหญิงบูม
ขอบคุณค่ะ
เออ
อ่ะมาน้องมิวน้องมิว
น้องมิว เออมันคืออันเนี้ยไม่โชคดีมั้งที่แบบว่าครอบครัวมิวอ่ะจะเกิดใกล้ๆกัน แล้วมันก็มีความใกล้กับวันแม่หนึ่งทีคือ
อ่า
เออก็เลยกลายเป็นว่าแบบรวบยอดอ่ะ
อ่
อื
อืม
า
ทีนี้ก็เลยทำอะไรให้แม่กับพ่อนิดนึง
ม
คือพ่อแม่เกิดก่อน แม่พ่อเกิดแล้วก็มิว
อืม
เป็นสามวีคติดกันเลยเออ
อืม
แล้วก็วีคต่อมาก็คือเป็นวันแม่ <laughs> ก็คือเลยรวบรวบทุกอย่างรวมเข้าไปด้วยกันมัดมัดผูกปมอะไร
อ่าฮะ
อ่
เงี้ย
เออ ดีว่ะ
เออ ก็เลยแบบ
า
เออ celebrate งานเดียว ให้ของชิ้นเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วสิ่งที่ให้ก็ด้วยความที่ เออรู้สึกว่าอยากหาอะไรทำหนึ่งทีก็เลยให้ประดิษฐ์ของ
อ่า
สิ่งที่เรียกว่าทำดอกไม้เลโก้อะคือเห็นดอกไม้เล
โอ้ย
หุย
โก้แล้วมันน่ารักฉันก็เลยซื้อดอกไม้เลโก้
หุยน่ารัก
ใช่ ฉันก็เลยซื้อดอกไม้เลโก้มานั่งต่อให้พ่อกับแม่
อ่
อ่
วันเกิดเ
า
า
ขา ใช่ก็แบบก็เลยให้เขาไปแล้วก็พาไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ครับ
อืม เอา เอาจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ตั้งใจจะโยง แต่ฉันจะ ก็ฟังแล้วก็นึกถึง อันนี้พูดจริงๆว่าไม่ได้ plan ว่าตั้งใจจะโยง แต่ก็ฟังแล้วก็นึกถึงจริงๆคือความแบบความ
อ่า
handmade ใดที่ยึดโยงมาจาก hobby แก
เออเออว่ะจริงนางเป็นนักประดิษฐ์
ชอบชอบชอบคือเป็นชอบชอบอะไรอย่างนั้นเออเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าทำอะไรแบบด้วยมืออะมันสำหรับมิวมัน
เออ
meaningful ไง
อ่
เออรู้สึกว่าแบ
เออ
า
บเหมือนมันมีหยาดเหงื่ออยู่ในนั้นหยาดเลือดอยู่ในจิ๊กซอว์ที่เราต่ออะไรอย่างเงี้ย
ในการต่อจริง ในการต่อเลโก้ขอร้อง
<laughs> อะไร เอออะไรแบบ
โอเค
เออแต่ว่ามันก็แบบ
นั้นก็เลยรู้สึกว่าสิ่งพวกนี้มันใช้เวลา
เออ มันก็มี feel นะ มีความแบบว่าจากที่เราทำ hobby กันก็อัปเดตเลยละกัน ก็คือจากที่เราทำ hobby เป็น challenge ของเดือนที่ผ่านมากันอ่ะ ก็รู้สึกว่า เออ มันก็ดูเป็นตัวมึงดีนะ แบบว่าความ handmade ใด ความใช้มือใดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออเป็นนางสาวแกะสลักคุณยายพับเพียบแล้วก็แกะสลักเออนางสาวทำเสื้อผ้า
นางสาวทำเสื้อผ้า นางสาววาดรูป
นางสาววาด
เออ
น่า
รูปนางสาว
ซึ่งเป็นฉัน
รัก
ต่อเลโก
ฉันจะแบบไม่ค่อยถนัด้อะไรแบบนี้อ่ะ แบบ ก็ก็ดูจาก hobby ที่เลือกเลือกไปอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเอออันนี้ก็ดูแบบดูสะท้อนความเป็นตัวตนดีแล้วมีเออพูดแล้ว
เออ
อ่า
ก็คืออ่ะ
อุ้ยหญิงไทยผ้าพับไว้ปะ
จริงมากๆก็คืออันนี้คือแปลกใจนะว่าทำไมถึงไม่ร้อยพวงมาลัยให้แม่แบบแปลกใจมากงงงงสุดๆเออใครมีอัปเดตอะไรเรื่อง hobby มา
มี
จริงแก
เอ้ยเดี๋ยวนึงเธอก่อนเธอก่อนเรื่องวันแม่จะข้ามตัวเองไปไม่ได้
บอกแล้วว่าไม่มี
เออ
โอเคโอเค
บอกไปแล้ว
เอา
งั้นงั้นอีฉัน
เขาเขา skip ตัวเองไปเรียบร้อยละ
มีอัปเดตเรื่อง hobby ค่ะ คือ
<laughs>
ไม่จะเล่าให้ฟัง
คือตื่นเต้นมาก
เมื่อวันจันทร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาของที่ผ่านมาของวันที่อัดนะ คือไปเข้าคลาสแบบออกกำลังกายอ่ะในฟิตเนสมันจะมีคลาสนู่นคลาสนี่ใช่ปะครั้ง
อืม
อืม
แรกเพราะว่าแบบว่าทำงานกะดึกพอดีไอ้ช่วงวันจันทร์อังคารเงี้ยบุมก็เลยแบบมีเวลาช่วงกลางวันก็เอ้ยตื่นมามันดันตื่นมาเป็นเวลาปกติเอาไปออกกำลังกายก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยนอนต่อแล้วก็ค่อยไปออกไปทำงานงี้บุมก็เลยออกไปที่ฟิตเนสตอนประมาณสิบโมงเดินเข้าไปในฟิตเนสปุ๊บอย่างที่บอกว่าที่ฟิตเนสทุกคนแบบอัธยาศัยดีมากก็แบบอ้าวน้องบูมอ้าวน้องบูมเฮ้ยบูมไปเข้าคลาสเร็วแล้วแบบเชี่ยวันนี้
สวยงามว่ะ อ่า
กูกูไม่ได้จะมาเข้าคลาสคือจะมาออกกำลังกายเฉยๆจะมาแบบ weight training อะไรอย่างนี้บูมไปเข้าคลาสเร็วหัวคลาสอะไรพี่ไม่ไป มาเสร็จปุ๊บก็เดินไปอีกปุ๊บกำลังจะเดินขึ้นไป warm แบบเดิน warm ที่ลู่แบบนึงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วลู่มันอยู่หน้าคลาสพอดีก็เดินแล้วผ่านพี่คนนึงพี่คนนึงเขาก็บูมไปเข้าคลาสเร็วคลาสอะไรพี่ไม่ไปคลาสอะไรวะคือแบบเนี่ย
ฮะ
จังหวะฉกออกจากลู่
เออพี่เขาบอกว่าแบบเนี่ยสิบโมงแล้วมีคลาสพอดีไปเร็วไม่ไปไม่ไปเออไม่ยากเอาน่ะเราก็แบบเอาวะช่างแม่งเนียนๆไปก่อนเดินขึ้นลู่กดปุ่มสตาร์ทปุ๊บพี่ที่เป็นแบบพี่เทรนเนอร์ที่เขาเป็นคนนำคลาสอ่ะเขาก็เดินออกมาจากห้องเปลี่ยนชุดเขาพอดีปุ๊บแล้วเขาก็อ้าวบูมไปไปเร็วเร็วไปแล้วเขาก็เดินผ่านผ่านหลังเราไปเลยแบบไปมาเข้าคลาสด้วยกันมันก็ เออเออเอออะไรวะเออกูไปก็ได้กูไปก็ได้เออเรียกขนาดนี้แล้วก็เลยปิดลู่แล้วก็เดินตามเขาไปในคลาส แล้วคือแบบเป็นคนโง่มากคือทุกคนน่ะในคลาสอะเหมือนแบบเป็นขาประจำอยู่แล้วอะแล้วเขาก็ดูรู้จักกันแบบยิ้มหัวเราะด้วยกันอี
อ่า
เออแต่พวกแบบออกคลาสนี่เขาดูเป็นขาประจำกันทุกที่เลยเนาะ
เราก็ เออใช่แล้วก็แบบว่าเราก็มีพี่คนหนึ่งชวนคุยเขาก็แบบเออแบบมาครั้งแรกหรออะไรอย่างงี้มาจากเออคอร์ดแบทหรือเปล่าเออใช่อบอุ่นหนึ่งแล้วก็
อ่าโอ้ยก็อบอุ่นหนึ่งอบอุ่นหนึ่ง
อืม
แบบอ๋อมาครั้งแรกค่ะไม่ได้มาจากคอร์ดแบทไม่ได้มาจากไหนแล้วมามาครั้งแรกเลยค่ะ เออก็ตอบเขาไปเขาแบบอ๋อโอเคไม่เป็นไรค่อยๆไปเนาะมันไม่ยากแต่ยากมากกูแบบ โอเคขอบคุณค่ะ ได้เลยเสร็จปุ๊บเราก็ว่าจะเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพอพี่เทรนเนอร์ก็ขึ้นเวทีไปปุ๊บอ่าติดไมค์เปิดไมค์ปุ๊บปุ๊บอ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มีสมาชิกใหม่ผายมือมาทางเรา
โอ้โห มันตัวใหญ่มาก
ตัวเล็กๆอยู่ตรงนั้น
มันตัวใหญ่มาก
ก็แบบ ใช่แบบไม่ต้องหันมาแบบกูทำไม่เป็น
จังหวะเดินลงบันไดแล้วแบบผายมือแล้วนะ
ไฟสปอตไลท์ส่อง
จริงทุกคนหันมาทุกคนยิ้ม
เออ
แล้วก็แบบยกมือไหว้สวัสดีค่ะ อย่างงี้แล้วเสร็จปุ๊บ
Oh my god
คลาสก็เริ่มขึ้นมันเป็นคลาสแบบต่อสู้เว้ยมันเป็นท่าแบบชกอ่ะแบบซ้ายขวา
มันคือพวกแบบ
Oh my god
ซ้ายขวาแล้วเพลงแม่งแบบ
เขา เขาเรียกไอ้ body combat อะไรพวกนั้นปะ
เออบุมเรียกไม่ถูกไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรไม่ได้กะจะเข้าด้วยแต่
ที่แบบ ต่อยอ่ะ
เออเข้าไป
มันดูเหนื่อยมากอ่ะ
ใช่แล้วคือไอ้ skill แบบว่าแบบ coordination ของบูมก็คือเหมือนอีเจ๊ปางใดๆไม่สามารถขยับมือพร้อมขยับตีนได้ แต่ก็คืออยู่ในคลาสแล้วเราก็ต้องตามเขาไปคือก่อนที่จะไปบอกว่าขยับมือพร้อมเท้าอ่ะซ้ายขวาก่อนแกเขาขึ้นไปปุ๊บอ้าวมันเป็นแบบจังหวะแบบซ้ายขวาซ้ายขวาต่อยอ่ะเราเราก็พอซ้ายขวาซ้ายขวาเสร็จก็เปลี่ยนเป็นขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วมันต้องสวิตช์อย่างเงี้ยกูทำไม่ได้
อ่า
แล้วเพลงมันดังมากเพลงมันเป็นจังหวะอุบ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 อย่างเงี้ยแล้วเขาต่อยทีเขาก็แบบอ้อ อ้ออ้ออ้ออย่าง
Oh my god Oh my god insert insert เพลง
เงี้ย
insert เพลงตรงนี้ insert เพลง Oh my god เห็นภาพมากไออึบอึบเมื่อกี้คือโคตรใช่
ใช่ คือ มันมันไม่สามารถแล้วมันแบบอุบอุบซ้ายขวาซ้ายขวาอ้ออ้ออย่างเงี้ยคนทุกคนเป็นแบบนี้แล้วคือจังหวะเราแบบเราไม่สามารถซ้ายขวาได้ไม่สามารถโฟกัสอะไรได้เราก็แบบ ไม่เข้าใจไหนซ้ายไหนขวาไม่เข้าใจอะไรคือจนเราต้องแบบโอเคช่างแม่งช่างจังหวะช่างจังหวะแล้วก็มองคนข้างหน้าทำตามไปเลยแล้วเราจะเหลื่อมทุกจังหวะ เหลื่อมหมดเลยแล้วคือมันไม่สามารถแล้วมันไปถึงจุดที่แบบจะต้องแบบประกอบท่าเท้ากับมืออย่างเงี้ยก็คือ
จบละเกม
ทุเรศคือพังคือพังจนแบบว่าแล้วมันใช้พลังเยอะมากเว้ยใช้พลังเยอะจนแบบมันเก่งไปทั้งตัวแล้วมันถึงจุดหนึ่งเว้ยที่ทุกคนแบบเออเออเออเพลงมันก็อึบอึบอึบแล้วเราก็แบบออกท่าแบบแรงมากแล้วตรงคออ่ะมันแบบเหมือนกล้ามเนื้อมันเก่งแล้วมันล็อกแบบ
<laughs>
คอล็อกเหรอ
ปึ๊ดแล้วมันปึ๊ดขึ้นไปที่หัวเว้ยแก
โอ้
คือมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันคล้ายๆกับไมเกรนอ่ะ
เหมือนดูหนังเกาหลีอะเหมือนดูหนังเกาหลีอะที่แบบจะต้องเป็นคุณลุงแก่ๆที่แบบจับท้ายทอยอะเออ
แล้วแบบเจ็บคอเอามือ เออ
เออแล้วคือ
เอาเอามือเอามือจับคอไว้
แบบ กล้ามเนื้อคอมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันปวดขึ้นไปที่หัวปรี๊ดแล้วเราจุดนั้นคือแบบทำอะไรไม่ได้ละทำไงดีวะคือเราควรจะสู้ต่อไปหรือว่าเราควรจะพอแค่นี้แต่นี่มันเพิ่งผ่านไปแบบสามสิบนาทีอะแล้ว ทุกคนก็แบบเออเอออุบอุบอุบก็แบบเอาไงดีวะ จุดนี้เราควรจะต่อใช่ไหมควรจะต่อใช่ไหมแล้วควรจะเอาไงดีวะโอเคทำใจบูมเอามาฮึบหนึ่งสองสามกูนั่งกูนั่งลงไปเลย
แล้วคนดูมันมาก
ทุกคนก็ทำได้เหี้ยอะไรไปนั่งแล้วแล้วก็แบบเออพี่เทรนเนอร์ก็สบตามาว่าแบบเฮ้ยเอาหน่อยสิวะลุกขึ้นมาต่อต่อเราก็สบตาพี่เทรนเนอร์แล้วส่งพลังไป
ส่งพลังไป
เอาวะกูขยับตัวไปหลังห้อง ค่อยๆขยับตัวไปมองซ้ายมองขวาเอาไงดีวะเออกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วหยิบน้ำหยิบน้ำหยิบโทรศัพท์ค่อยๆกระดึบแล้วแฝงตัวไปกับไอ้กำแพงหลังห้องไถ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 แล้วกูก็ออกกูออกไปเลย
เข้าไปในแบบ ตรอกแบบสามทับสี่
เอาเอาจริงๆว่าตอนแรกที่บูมบอกว่าบูมจะฮึบอ่ะก็เข้าใจว่าบูมอ่ะจะฮึบทำต่อเว้ยแต่มันฮึบเพื่อแบบทำได้ด้านคือเราเดินออกไปจากห้องคลาส
เศษสามส่วนสี่
ไม่ไม่ไหวคือออกไปเลยแล้วแล้วก็ไปนั่งอยู่หน้าห้องแล้วมีพี่คนที่แบบเหมือนเขาลงไปคุยงานหรือลงไปเข้าห้องน้ำอะไรสักอย่างเขาก็แบบเดินสวนขึ้นมาอ้าวออกมาทำไมล่ะแล้วก็แบบไม่รู้จะอธิบายไงเออเออไมเกรนค่ะแต่ก็มันไม่ใช่
ไม่เกเลยแล้วกัน
กูไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็แบบไม่ไหวแล้วลงไปนั่งข้างล่างแล้วพี่เทรนเนอร์ตั้งแต่จำได้ว่าที่ตอนเข้ามาทุกคนบอกว่าบูมไปเข้าคลาสสิ
เออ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 กลับมาใช้ตัวละครเดิม
ลงเออลงไปข้างล่างเจอทุกคนแล้วเขาพี่เขาก็เดินเข้ามาทักอ้าวบูมไม่เข้าคลาสเหรอเราก็แบบเข้าแล้วค่ะออกแล้วค่ะ
บอกแล้ว
มันเป็นซีนที่แบบเออสักพักหนึ่งแบบพอดีขึ้นก็ไป
เข้าแล้วออกแล้ว
weight ต่อพอคลาสจบพี่เขาก็ลงมาแล้วก็มีแบบสมาชิกในคลาสเดินผ่านเราไปอ้าวน้องตะกี้ก็เห็นเล่นกันอยู่ดีๆหันไปอีกทีหายไปแล้วก็แบบทุกคนในฟิตเนสรู้หมดเลยว่าฉันกากอืมไม่เป็นไรทุกตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วโอเคจบเนี่ยแหละคือเรื่อง
พี่เหยียดหนูเหรอคะ
ก็คือเป็นการประกาศตัวเปิดเปิดตัวและปิดตัว
จริงเปิดตัวปิดตัวแล้ว
เออเปิดแล้วปิด
จะไม่เข้าใหม่แล้วเพลงมันดังมากมันอุบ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 แบบไม่ไม่ไม่
จบแล้วการเข้าสังคมการเข้าการเล่นฟิตเนสเพื่อเข้าสังคม
จบ ปล่อยพลังเป็นเดอะฮัก
ไม่แต่คือเหตุผลที่เหตุผลที่ไม่ไม่เข้าต่อเพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายต้องกลับไปเข้ากลางคืนไงชีวิตบีบเออ
เออ เออใช่แล้วก็มีข้ออ้างแล้วก็กลับมาเข้าฟิตเนสตอนกลางคืนไม่มีคลาสอ่ะ
เออ
ไม่แต่ต่อให้อย่างนั้นคือกลางวันไม่ไปแล้วนะฟิตเนสอะ
เออกูไม่ไปแล้วกูกลัว
<laughs> โดนสังคมกดดัน
กลัว
ชีวิตบีบ
คือถ้าเป็นจังหวะจริงๆแกน่าจะแบบเดินเข้าไปแล้วแบบให้เขาฮุกให้สักทีหนึ่งแล้วแบบดูเป็นอุบิเหตุอะแบบเขาต่อยเขาหน้าแล้วมึงก็เป็นลมไปเลย
น็อกเออขยับไปใกล้ๆพี่ข้างๆแล้วแบบอุ๊ยพี่ทำอะไรหนูอย่างเงี้ย
เออ
หาซีนหรอ
ไม่ไหวแล้วพี่เออหาซีนหาซีนไม่ก็เทรนเนอร์เขาให้ซีนตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาตั้งแต่ต้นแล้วไงเราก็ต้องแบบ
จริงต่อยตัวเองไปเลยจบจบ
โอเค เออ
แล้วตลกมากเพราะว่าเป็นวัยแบบ
น่ารักจัง
เป็นวัยที่ไม่น่าเดินออกจากคลาส
จริงแล้วข้างในคือแบบสามสิบสามห้าสี่สิบสี่ห้าห้าสิบอะแกแล้วแบบเราดูเป็นคนที่แบบโหยวัยรุ่นเออมีพลังงานไม่
แล้ว
แล้วไอ้บูมตัวเล็กนิดเดียวนึกออกปะเหมือนแบบเหมือนอายุสิบนิดๆอะสิบแบบสิบสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดอะ
ตั้งแต่ทำท่าง่อยเปรี้ย เออ ใช่
โคตรตลกเลยเคยไปคลาสโยคะใช่ไหมเขาเคยเขาชอบพูดว่าแบบให้ฟังเสียงร่างกายตัวเอง
จบสุด
จริงว่า
ๆชัดเลยดังกรอบ
เนี่ย ว่า ได้ แก ถ้าแบบถ้าดังกรอบปุ๊บก็คือกลับบ้านเท่านั้นอะฟังแล้วฟังแล้วร่างกายบอกว่าไม่ไหวร่างกายบอกกรอบแกรบเหลือเกิน
โอ้ เศร้า คือเนี่ยตอนแรกจริงๆอะตั้งใจว่าแบบจะเข้าคลาสโยคะเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ตอนเย็นไงแต่ว่าเผอิญแบบยังไม่มีโอกาสได้เข้าสักทีแต่ว่าหลังจากเข้าคลาสนั้นแล้วก็คือคิดดูก่อน
เศร้ามาก เฮ้ยแต่โยคะมันน่าจะ pacing โอเคกว่า
ไม่แกดันไปเข้า advance เกิน
เออ
เออแกไปเข้า stretching แบบไอ้ที่แบบยืดยืด
ใช่ว่า
ยืดยืดอ่ะ
ตัว
อ๋อ
น่าจะโอเคนะ
อันนั้นน่ะง่ายเออ
พูดถึงคลาส stretching
แบบ
ไอ้ครั้งที่แล้วคือแบบเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาบุมเห็นว่ามันมีคลาส
อะไร
stretching อืมบุมก็เลยเข้าไปปุ๊บแล้วก็แบบเนี่ยมาพอดีเลยปุ๊บพี่เทรนเนอร์ก็อ้าวมาบุมก็แบบโอเควันนี้มาเข้าคลาสค่ะพี่อย่างเงี้ยแล้วพี่ทุกคนก็แบบ เข้าคลาสคลาสอะไรคลาสบอกอ้าวมันมีคลาส stretching ไม่ใช่หรอแล้วพี่เขาอ่ะอ๋อเออคุ้นๆนะคุ้นๆแล้วพี่เขาก็พาไปดูที่ตารางแล้วพี่เขาก็อ๋อ มันเป็นตารางของเดือนที่แล้วแบบ
กูว่าแล้ว
ก็เลยไม่ได้เปิดตัวใน
โอเค
เดือนไปอีก
คลาสที่มัน soft ไปเปิดตัว่คลาส
ใช
เออไม่ได้ใช่ไปทางแบบต่อยเลย
คลาสใหญ่
body pump body combat ยิม
จริง
เยี่ยมเลย
หรือวัน
บ่ได้ แบบว่าไม่ไหวไม่
บอได้จริง
ไม่อีกตลอดกาลเออแล้วของคนอื่นมีอะไรไหม
เออก็จริงๆของฉันน่ะไม่ได้มีอะไรมากนะคือทั้งในเรื่องของคือเราก็ทำ challenge มาสอง challenge เนาะก็คือมีทั้ง hobby แล้วก็การเงินการเงินอ่ะคือพักก่อนก็ยังก็ยังไม่เกิดขึ้น
การเงินคือลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วจริงลืมไปแล้ว
ก่อน
พักก่อนคือไม่ได้ทำแล้วก็คิดว่าคงจะไม่ได้ย้อนกลับไปแต่ว่า เดี๋ยวมันอาจจะมีย้อนนิดหน่อยเพราะว่าแบบไปทริปมาแล้วก็ต้องเคลียร์ตังค์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ตกใจไปหนึ่งจังหวะ
เออ
แต่ว่าส่วนในส่วนของ hobby อ่ะก็ไม่มีอะไรก็คือหลังจากที่อัดกันล่าสุดตอน
อืม
hobby อ่ะตอนเย็นวันนั้นมันก็เป็น graduation party ก็สนุกมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมากๆเลยแบบที่อันนี้นอกนอกเรื่องเป็นสิ่งที่ค้นพบแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรมากหรอกแต่คือปกติอะเวลาเราแบบโยโย่เฮ้เฮ้แบบอะไรกันเนี่ยบางทีเราก็ต้องแบบมีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ฉันค้นพบว่าเราสามารถที่จะแบบ
อ่า
enjoy ตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีแอลกอฮอล์เว้ย
เมาดิบ
เฮ้ยเออ
ใช่คือเหมือนกับว่าเวลาเราออกกำลังกายหนักๆที่มันไม่ใช่เป็นการออกกำลังกายจริงๆอ่ะแต่มันเป็นอะไรที่แบบเป็น social event เช่นแบบการเต้นอ่ะซึ่งสุดท้ายก็คือวันนั้นอ่ะจบลงไม่ได้จบที่เต้น
อ่า
swing dance นะจบที่เต้นแบบเอ้าเอ้าเอ้าอ่ะแบบแบบช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าแล้วก็แบบเต้นแบบคือสามารถไปดูในแบบ
อ่า
story The Hop ได้ว่าแบบมันเป็นแบบแบบไม่เอาหน้าเกรงใจไม่ดีน่าเกรงใจแ
เฮ้ยยัง
อืม
ล้วก็แบบเป็นมือแบบ
ชอบอ่ะ
เออเป็นแบบเป็นเต้นแบบนั้นไปอ่ะแล้วก็มีดนตรีสดแล้วก็คือทุกคนกระโดดบอดี้สแลมกันก็คือไม่ได้เต้นนะ swing dance จบจบลงตรงนั้นแล้วทุกคนอ่ะก็คือแบบเวแบบไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์อ่ะแต่มันเป็นแบบ คือเขาไม่สับกันก็คือแบบ adrenaline high อ่ะ
อ๋อ
มันแค่มันสนุกมากๆแล้วทุกคนก็คือ
อืม
hype up มากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนกับช่วยๆกันบิวแล้วมันก็เลยแบบสนุกมากๆแล้วก็รู้สึกประทับใจว่าเออจริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้อง hang out แบบ เยาวรุ่นที่แบบเอ้ยดื่มเออ
มีแอลกอฮอล์ใช่ปะ
เออจริงแล้วมันก็ได้สุขภาพด้วยใดด้วยเด้อใช่ไหม
มีแอลกอฮอล์ใด ใช่แต่ก็คือแบบปวดขาสุดก็คือตอนจบอะจบก็คือจบงานทุกครั้งอะก็จะเป็น way แบบเขาปิดเพลงแล้วทุกคนก็มานั่งยืดเว้ย
อ่า
นั่งยืดเส้น เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าถ้าไม่ยืดอะพรุ่งนี้จะต้องปวดมากแน่ๆเป็นสังคมเฮลเฮลในวัยแบบผู้ใหญ่สุดๆอะคือแบบอย่างวัยฉันก็คือเด็กเด็กสุดๆแล้วมันก็จะแบบวัยบวกๆเข้าไปสี่สิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยอีกอะทุก
เออ
อ๋อ
คนก็จะต้องมานั่งยืดนั่งอะไรกันเออก็เป็นแบบวันที่สนุกมากแล้วก็คิดว่าแบบถ้าอัปเดตเร็วๆก็คิดว่าเนื่องจากมันเวลามันยังไม่ได้ผ่านไปนานเนาะแต่แบบวันเสาร์ไหนที่สะดวกก็คงจะยังไป social dance อยู่แหละอืมประมาณนั้นของฉัน
สุดยอดเลยครับ
ของชิมิว
มิวก็ทำของชิมิวเรื่อยๆนั่งประดิษฐ์ของให้แม่ นั่งประดิษฐ์
อ่
<laughs>
อะไรไปเรื่อย
า <laughs>
ไม่ออกจากบ้าน
น่ารักก็
เออ
แล้วทีมันดึงฉันออกไปที
ชอบอ่ะ
ไปเข้าคลาสกับบูมดิ
เออมาเข้าขาดปะแต่บุมไม่เข้าด้วยนะ
ไม่เอา
เข้าคนเดียวแบบ
อ้าว บูมไม่เข้าด้วยบูมเราไปเข้า stretching กันถ้าไป
ไม่เข้า
stretching อย่างเงี้ยไปฉันจะไปแบบ
ได้ ได้
ยืดแอนหลังแมวอย่างเงี้ยได้
ได้
เออ
เหมือนหมาบิดขี้เกียจ
ก็คือเปิดเองปะล่ะเปิดคลาสเองปะล่ะ
เปิดเปิดคลาสเองเปิดคลาสเองอยู่ที่
เออ
ใช่เปิด YouTube
บ้าน อย่างเงี้ยเหรอ
เออก็คือไม่ได้เข้าสังคมอีกแล้วนะ
เปิดคลาสอยู่ไม่ออกไปอีกแล้วเหรอ
ไม่ตอบโจทย์ใช่
ไม่ออกไปอีกแล้วเหรอ
ไม่มีการเข้าสังคมใดทั้งสิ้น
นี่ไม่ออกไปไหนอีกแล้วนะ
เออก็ประมาณนี้ก็โดยรวมของเราอ่ะพอดแคสต์ของเราก็มาถึงจุดที่ทำ challenge ไปแล้วสองอันแล้วก็มี talk ต่างๆมากมายมี interview อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครสนใจอ่ะก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้แล้วก็ฝากติดตามในส่วนของเอ่อ challenge ถัดๆไปละกันเพราะว่าตอนเนี้ยก็คือในขณะที่อ่านตอนเนี้ยเราก็กำลังทำ challenge challenge นึงอยู่แต่ว่าจะไม่ spoil หรอกเพราะว่ามันจะลงก่อนไง
อุ๊ยไม่ spoil หรอกไม่
อุ้ย
เอ
spoil หรอก
เออ
อไม่ spoil หรอกหนึ่งแต่ก็คือเดี๋ยวจริงจ้ะเดี๋ยวเจอกันเลยเดี๋ยวรู้เลยว่าเราจะทำอะไรได้หรือไม่นะคะก็ฝากติดตาม
ฉันไม่บอกเธอหรอก
Lost and Found Podcast ทุกวันศุกร์ได้ทาง Spotify YouTube Apple Podcast และ Join Community ของเราได้ทาง Facebook Group Lost and Found Podcast ได้เลยครับผม
เย
อื้ ม
ฝาก ไอ จี ด้วยนะ
<laughs> บายบาย
บายบาย